All New Isuzu X-Series รุ่น Speed กับ เก้า จุดเด่นที่เปลี่ยนไป กระจังหน้าดีไซน์ใหม่ สีดำ Glossy Black พร้อมโลโก้ Isuzu สีแดงครับ เสริมหล่อให้ดูเท่ดุดันมากยิ่งขึ้นด้วยไฟหน้า Isuzu Vision by แอล อี ดี เพิ่มความเท่ในทุกมุมมอง ด้วยชุดแต่งสเกิร์ตรอบคันที่กันชนหน้าและกันชนหลังเป็นลาย Kevlar ครับ เรามาดูด้านข้างของตัวรถกันบ้างนะครับ มาพร้อมกับล้ออัลลอยขนาด สิบหก นิ้ว สีดำ Glossy Black ครับ พร้อมกับโลโก้ Isuzu สีแดง เท่สปอร์ตเต็มอารมณ์เลยครับ เรามาดูด้านท้ายของตัวรถกันบ้างนะครับ มาพร้อมกับไฟ Duo Sonic แอล อี ดี สิ่งที่บ่งบอกว่ารถคันนี้คือ X Series นะครับ นั่นก็คือสัญลักษณ์ X ตรงนี้เลยครับ เรามาดูภายในของตัวรถกันบ้างนะครับ มาพร้อมกับชุดแต่ง X Stylish Package ที่คุมโทนสีดำและแดงครับ เบาะนั่งทูโทนสีดำแดง ทรงสปอร์ต โอบกระชับ นั่งสบาย พร้อมสัญลักษณ์ X ครับ ชุดคันเกียร์เสริมความสปอร์ตด้วยการเดินด้ายตะเข็บสีแดง ชุดแต่งคอนโซลหน้าเป็นสไตล์ไล่เฉดสีดำแดง พร้อมสัญลักษณ์ X พวงมาลัย Power Multi Function พร้อมสัญลักษณ์โลโก้สีแดง Isuzu ที่หน้าปัดก็มีสัญลักษณ์ X ดีไซน์เฉพาะรุ่น ด้านข้างแผงประตูก็เป็นชุดแต่งสีดำและแดงครับ และสำหรับท่านใดที่อยากสัมผัสตัวจริง มาพบกับผมและทีมงานฝ่ายขาย Tara Isuzu ทั้ง สิบ สาขา หรือสามารถติดต่อเข้ามาได้ที่นี่ครับ อย่าลืมนะครับ คิดถึงกระบะ คิดถึง Tara Isuzu สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ